กังฟู วสวรรธน์พร้อมประสานกองทัพภาคสองส่งต่อสิ่งของบริจาคช่วยทหารชายแดนไทย กัมพูชา วแหวนสอเสือวแหวนรอเรือรอเรือทอทงนอหนูทันทคาตพงพรศรีหัวหน้าพรรคไทรรวมพลังเปิดช่องทางบริจาคสิ่งของช่วยทหารและทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนไทย กัมพูชา พร้อมช่วยประสานกองทัพภาคสองจัดการส่งต่อสิ่งของบริจาคจากเอกชน รัฐ ให้ถึงมือทหาร วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวสวัสดิ์ พงษ์พรศรีหรือกังฟูได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงการเปิดรับบริจาคสิ่งของเพื่อส่งมอบให้กับทหารและทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ โดยระบุว่าการดำเนินการครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และได้ประสานความร่วมมือกับกองทัพภาคที่สองเพื่อให้การจัดสรรและกระจายสิ่งของบริจาคเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นายวสวัสดิ์เปิดเผยต่อว่าผู้ที่มีความประสงค์จะร่วมบริจาคสามารถนำสิ่งของมาลงที่อบต.ดงประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นจุดรับบริจาคหลัก โดยทางกองทัพภาคสองจะเป็นผู้จัดคนเพื่อกระจายของงอบริจาคไปยังหน่วยทหารต่างๆ พร้อมกันนี้ยังเปิดช่องทางการติดต่อสำหรับผู้ที่ต้องการร่วมบริจาคผ่านกล่องข้อความ Inbox บน Facebook เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับบริจาคและรถขนส่งสิ่งของ พร้อมสำหรับภารกิจนี้อย่างเต็มที่ ทั้งนี้เป็นความร่วมมือผู้นำท้องถิ่น ภาคประชาชนและกองทัพเพื่อสนับสนุนกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่รักษาอธิปไตย ซึ่งต้องการการดูแล ทั้งด้านกำลังใจและปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตเครื่องอุปโภคบริโภคยากันยุงน้ำดื่ม เป็นต้น